สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์บริการ EZI Care นะครับ สาขาหนองคาย กับรถ Toyota Wish นะครับ ตัวนี้ มีปัญหาเรื่องเติมน้ำมันผิดสเปคนะครับ ทำให้รถไม่มีกำลังนะครับ วันนี้เข้ามาทำการฟอกและฟลัชชิ่งเกียร์ระบบ EZI Care พร้อมเปิดอ่างเปลี่ยนกรองนะครับ เปิดมาก็จะเจอสิ่งสกปรกเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ายังไม่เคยทำการฟอกทำความสะอาด ก็จะมีเศษผ้าคลัตช์แล้วก็ เศษโลหะ จากการสึกหรอนะครับ เป็นเรื่องปกติ ของระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ ในการฟอกแต่ละครั้งนะครับ ภายในระบบเกียร์โซลินอยด์วาล์วแล้วก็สมองเกียร์จะสะอาดนะครับ คำแนะนำคือควรจะต้องเปลี่ยนกรองเกียร์ด้วยทุกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ และเป็นการง่ายต่อการดูแลรักษาต่อไปนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการฟอกและฟลัชชิ่งเกียร์ของเรานะครับ ก็จะมีสองส่วนนะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นน้ำยานะครับ น้ำยา Wash and Rinse ของ Easy นะครับ แล้วก็ตัวที่กำลังเติมอยู่นี้ก็จะเป็น Easy Flush Gear นะครับ เป็นน้ำยาสลาย คราบสิ่งสกปรกตะกอนตะกรันนะครับ มี คุณสมบัติในการสลายคราบสกปรกนะครับ ที่น้ำยาฟอกธรรมดาไม่สามารถสลายได้นะครับ ส่วนน้ำยาฟอกตัวนี้ก็จะทำการล้างนะครับ ชะล้างเหมือนสบู่ครับตัวนี้ ทำความสะอาด ให้หมดจดออกมานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการฟอกเกียร์นะครับ โดยเริ่มจากการคลีนนิ่งนะครับ โดยการนำสิ่งสกปรกในน้ำมันเกียร์นะครับ ในห้องเกียร์ ออกมาเก็บไว้ที่ กองเกียร์นะครับ ในส่วนที่สองก็จะเป็นน้ำมันเกียร์นะครับ กับสารเสริม น้ำมันเกียร์เราจะใช้เดดลอนหกนะครับ กับสารเสริม ประสิทธิภาพเกียร์ของ Easy จำนวนสองขวดนะครับ สารเสริมประสิทธิภาพเกียร์ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าส่งออกได้รับตา Thailand Touch Mark นะครับ ตัวนี้ ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพาณิชย์นะครับ ประเทศไทยนะครับ เป็นสินค้าส่งออก มีจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ตัวนี้ ใช้กันอย่างแพร่หลาย มีการทดสอบทดลองนะครับ ผ่านเกณฑ์ มาตรฐานสากลนะครับ ตัวนี้ เป็นที่ยอมรับใน ระดับสากลนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเกียร์นะครับจำนวน สิบสอง ลิตร เพื่อ เป็นการเติมให้เต็มระบบนะครับ ประมาณ สิบ ลิตร แล้วก็ในส่วนของ สอง ลิตร ก็จะเป็นการ ไล่ น้ำยาเก่านะครับ ไหลเวียนจน น้ำยาไปน้ำมันใหม่เข้าไปแทนที่ น้ำมันเก่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็นที่มาของ สิบสอง ลิตรนะครับ ที่ มีคนสอบถามเข้ามาว่าทำไมต้องใช้ถึง สิบสอง ลิตรนะครับ เป็น ระบบของเครื่องนะครับ ที่เซตมาจากโรงงานนะครับ อันนี้เราไม่ได้กำหนดขึ้นเองนะครับ การฟอกเกียร์มีข้อดี ก็คือช่วยไม่ให้เกียร์พัง ระบบหล่อลื่นดี ระบบภายในสะอาด แรงดันปกติ อุณหภูมิการใช้งานปกติ สั่งการทำงานได้อย่างแม่นยำ ส่วนสำคัญก็คือ ลดการสึกหรอ ลดการเสียดสี ของชิ้นส่วนระบบเกียร์ ปัญหา อยู่ที่ น้ำมันสกปรกครับ แล้วก็การหล่อลื่น ไม่เพียงพอ สองอย่างนี้สัมพันธ์กัน ถ้าน้ำมันสกปรก ใช้งานมายาวนาน เปลี่ยนถ่ายออกไม่หมด ก็จะเกิดปัญหาการหล่อลื่นไม่เพียงพอ ทำให้เกิดการเสียหายตามมา สังเกตง่ายๆนะครับ จากอาการ เตือนเริ่มแรกก็คือ รถจะมีอาการรอบสูง แต่ไม่มีแรงส่ง หรือเข้าเกียร์ได้บางตำแหน่ง เข้าเกียร์ยากนะครับ หรืออาจจะมีเสียงดัง หรืออาจจะมีอาการกระตุกกระชากนะครับ เข้าเกียร์แล้วไม่ smooth ไม่ราบรื่น เมื่อมีอาการเหล่านี้แล้วควรได้รับการแก้ไขทันทีนะครับ ไม่อย่างนั้นจะส่งผล เสียหายอย่างรุนแรงนะครับ การฟอกเกียร์ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้ปัญหาเหล่านี้หายได้นะครับ โดยไม่ต้อง รื้อถอดประกอบ หรือโอเวอร์ฮอลใหม่นะครับ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้ ค่อนข้างจะ มากพอสมควรนะครับ